สวัสดีครับ วันนี้ 9 ธันวาคม 2567 มาคุยกันต่อในเรื่องของแผนยุทธศาสตร์กึ่งพุทธกาลเพื่อสืบพระศาสนาให้ครบ 5,000 ปี เมื่อวานเราคุยกันถึงเรื่องกลุ่มคนเป้าหมายของแผนยุทธศาสตร์นี้ ระดับแรกเรียกว่ารับรู้นะฮะ รับรู้ก็คือได้ยินได้ฟัง ไม่นึกว่ามันจะมีปัญหา แต่มันก็มีปัญหา เราได้พูดกันไปอย่างคร่าวๆแล้ว ระดับแรกรับรู้ได้ยินได้ฟังเรื่องนั้น หลังจากรับรู้แล้ววันนี้เราพูดกันถึงระดับที่สองเรียกว่ายอมรับ คือพูดง่ายๆคือฟังแล้วมันไม่เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาออกไปไหนก็ไม่รู้ แต่ฟังแล้วเกิดปฏิกิริยาบางอย่าง ฟังแล้วในใจเรามันเกิดการประมวลผลบางอย่าง ซึ่งออกมาเป็นการยอมรับ สิ่งที่เราได้รับรู้ เรารับรู้ว่า ประเทศไทย เราจะสืบพระศาสนาจนครบ 5,000 ปี รับรู้เรื่องนี้แล้วยอมรับ ในเรื่องของการยอมรับเนี่ย มันสามารถมีได้3ระดับนะฮะ ยอมรับแล้วเห็นด้วย ยอมรับและเฉยๆ หรือยอมรับแต่ไม่เห็นด้วย ได้ทั้ง3ระดับ จะเห็นด้วยเฉยๆ หรือไม่เห็นด้วย ไม่เป็นไรครับ เป็นเรื่องส่วนบุคคล ใส่วงเล็บเก็บไว้ในใจของแต่ละบุคคลได้ตามสบายเลยครับ <coughs> ยอมรับและเห็นด้วย ผมยกตัวอย่างนะฮะ เช่น บ้านเราเมืองเราเมืองไทยเนี่ย พวกเราเองก็เห็น คนต่างชาติมาก็เห็น ใครๆมาก็เห็นว่าเรามีความหลากหลาย มีทั้งคนพุทธ มีทั้งคนคริสต์ มีทั้งมุสลิม มีทั้งคนซิก คนฮินดู คนไม่มีศาสนา คนที่ยังไม่รู้จะเอายังไงดี สารพัดบุคคล แล้วอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ ภาพนี้ เรื่องราวนี้ของคนไทย เป็นที่ รับรู้ และยอมรับ ส่วนตัวผมนอกจากยอมรับแล้วผมเห็นด้วยด้วยครับ รับรู้เรื่องนี้ยอมรับเรื่องนี้และเห็นด้วยกับเรื่องนี้ อันนี้คือยอมรับและเห็นด้วย นอกนั้นยังมีเช่นยอมรับแต่เฉยๆ เช่น เรื่องการขายลอตเตอรี่ ฉลากกินแบ่ง ก็เป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายนะครับ รัฐบาลเองเป็นเจ้ามือด้วยนะ คือก็ผมก็ยอมรับก็เห็นว่ามันก็มีอย่างนี้ก็ขายกันแบบนี้ เดินไปก็เจอหรือ เดินไปเดินมาอยู่ที่ป้ายรถเมล์ก็เจอ เอามาให้ถึงที่ สำหรับผมผมเฉยๆ เพราะว่าในแง่หนึ่งมันก็เฉยๆอะไม่รู้สึก อะไรกับมัน แล้วก็ส่วนตัวก็ไม่เห็นว่า มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดศีลผิดธรรมอะไรสักทีเดียว ก็เฉยๆกับมันก็ช่างมัน ก็เป็นตัวอย่างสำหรับผมในเรื่อง ยอมรับ แต่เฉยๆตามสบายไม่เป็นไร อีกระดับหนึ่งคือยอมรับแต่ไม่เห็นด้วย ตัวอย่างเช่น การขายเหล้า ในเมืองไทย เป็นเรื่องถูกกฎหมายและเราก็มีกฎหมายจัดการกับ การขายเหล้า มีรายละเอียดเยอะแยะผมไม่ขอไปลงรายละเอียดแล้วก็ถกเถียงนะฮะ ผมรู้ว่า รับรู้ว่า บ้านเราเมืองเรามีการขายเหล้า ผมก็ยอมรับ ว่ามีอย่างนี้แล้วก็ถูกกฎหมาย แต่ผมไม่เห็นด้วย แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมาถกเถียงกันเหตุผลว่าทำไมไม่เห็นด้วยอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเนี่ย ไม่เป็นไรเลยฮะเพราะมันมีรายละเอียดเยอะแยะ โดยเบื้องต้นก็บอกได้ว่าโอ้ยอมรับครับยอมรับ รับรู้ว่าเรามีขายเหล้าเป็นเรื่องถูกกฎหมาย รับรู้และยอมรับ แต่ไม่เห็นด้วยแค่นี้ งั้นในเรื่องของการยอมรับเนี่ยก็มีได้ทั้ง3ระดับ ยอมรับ และเห็นด้วย ยอมรับแล้วก็เฉยๆ ยอมรับ และไม่เห็นด้วย เป็นไปได้ทั้งสิ้น แต่ละคนจะยอมรับแบบไหน ใส่วงเล็บเก็บไว้ในใจของตัวเอง ไม่เป็นไรเลยครับยินดีเสมอ <coughs> นี่คือระดับที่2ที่ผมเรียกว่าการยอมรับ ผมอยากจะแทรก เรื่องนี้ เป็นเรื่องนิทานซึ่ง หลวงปู่ท่านเล่า ทำนองนี้นะฮะ มีกองคาราวาน เดินทาง พอเดินทางไปก็ ตกเย็นตกค่ำก็หยุดพัก บังเอิญในจุดที่พักเนี่ยมันก็มีกองขี้หมาอยู่กองหนึ่ง ก็มีใครก็ไม่รู้ เอาก้อนหินเนี่ยไปกอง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  ล้อมกองขี้หมาเอาไว้ ทำเล่นสนุกสนุก หรือ ทำทำไมก็ไม่รู้ วันรุ่งขึ้นกองคาราวานก็เดินทางจากไป วันต่อๆมาก็มีกองคาราวาน ผ่านมาทางนั้นอีกดูเหมือนทางนี้จะเป็นทางที่กองคาราวานผ่านกันเยอะ ก็มีคนมาเห็นว่า มีก้อนหิน ล้อมกองขี้หมากองนั้นอยู่ ก็มีใครคนหนึ่งไม่รู้คิดยังไง เอาก้อนหินมาจัดเรียงให้มันสวยงาม ล้อมรอบ กองขี้หมากองนั้น <coughs> ผ่านเวลาไป กองขี้หมาก็หายไปตามกาลเวลา แต่กองก้อนหินเหล่านั้น ได้ถูกจัดเรียงอย่างสวยงาม มีศิลปะของการจัดเรียงก้อนหินเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นตามกาลเวลาที่ผ่านไป และยิ่งผ่านกาลเวลาผ่านไป จากกองก้อนหินที่ล้อมกองขี้หมา กลายเป็นสิ่งก่อสร้างคล้ายๆสถูปเจดีย์ สัญลักษณ์อะไรบางอย่าง อยู่มาวันหนึ่งมีคนหายป่วยเพราะว่า เกิดแรงศรัทธาต่อสถานที่แห่งนี้ ต่อมา จุดพักกองคาราวานกลายเป็นเมืองใหญ่ กลายเป็นชุมชน สถูปเจดีย์แห่งนี้กลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คน ท่านก็เล่าของท่านแค่นี้ แล้วก็สรุปในทำนองที่ว่า อย่าไปบอกเขาละ ว่า ตอนแรกอะ มันคือก้อนหินล้อมกองขี้หมา นิทานเนี่ย มันควรจะให้เกิดบทเรียนขึ้นในใจของตัวเอง <coughs> หลวงปู่ของผมเนี่ย ท่าน ถ้าพูดไม่ใช่แบบนิทานเนี่ย ท่านจะบอกว่าระวังนะ เรื่องศรัทธาของคนเนี่ยอย่าไปทำลาย เราไม่รู้ว่าบางครั้ง คนบางคนเนี่ย เขามีแค่เรื่องนั้นเรื่องเดียวในชีวิต ที่เป็นศรัทธาที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวของเขา ถ้าไอ้นั่นมันหายไปศรัทธาตัวนั้นมันหายไปเนี่ยชีวิตเขาจะขาดหลัก เขาจะเคว้งไปเลย ผมมองว่านี่เป็นความเมตตาของพระผู้ใหญ่ในทางพุทธของเราเนี่ยนะฮะ และผมก็จำบทเรียนนั้น <coughs> ระดับที่สองระดับการยอมรับ และนิทานเรื่องนี้ ผมอยากจะบอกว่า เราจะไม่เถียงกันเพื่อเอาชนะกัน เรา เสนอ ผมเสนอ จากมุมมองของชาวพุทธ ว่าเป็นแบบนี้ โดยไม่ถกเถียงเลยครับ เสนอด้วยเหตุด้วยผล ท่านฟังแล้ว รับรู้ มาถึงระดับที่สอง รับรู้แล้วเป็นอย่างนี้เนาะ ยอมรับ ยอมรับรับรู้แล้วก็ยอมรับมันเป็นอย่างนี้ แล้วยอมรับแบบเห็นด้วย แบบเฉยๆหรือแบบไม่เห็นด้วยตามสบายเลยครับตามสบายเลยไม่ว่ากัน ใส่วงเล็บเก็บไว้ในใจของแต่ละคน ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมคาดหวังว่าประชาชนคนไทยทุกคน จะยอมรับและเห็นด้วย เหตุผลเพราะว่าการที่ประเทศไทยมีเป้าหมาย ที่การสืบพระศาสนาให้ครบ 5,000 ปีเนี่ย ผมไม่เห็นข้อเสียเลย ไม่เห็นข้อเสียเลยจริงๆทั้งในเรื่องการพัฒนาประเทศหรือในเรื่องทางโลก เราจะพัฒนาเชิงเศรษฐกิจ ก็ไม่เป็นอุปสรรคอะไรเลยเป้าหมายนี้ ยิ่งจะส่งเสริมด้วยซ้ำจะเป็นเศรษฐกิจแบบไหน เราจะพัฒนาทาง เทคโนโลยี เป้าหมายนี้ก็ไม่ขัดขวางการพัฒนาทางเทคโนโลยีเลย จะเป็นเทคโนโลยีแบบไหน เราจะทำยังไง เราจะพัฒนาถึง การมีส่วนร่วมของประชาชนในทุกภาคส่วน ในทุกการตัดสินใจ เป้าหมายนี้ ไม่ขัดขวางเลยไม่ได้ขัดขวางเลย คือไม่ว่าจะมองแง่ไหนเนี่ย เป้าหมายนี้ไม่ขวางทางใครเลย คือมองไม่เห็นเหตุผลว่าทำไมจะไม่เห็นด้วย แต่ผมก็ยอมรับว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะมีบางคนไม่เห็นด้วย แล้วเขาก็ไม่มีข้อเสนออะไรด้วยนะฮะเขาเพียงแต่ไม่เห็นด้วย แล้วก็ ความไม่เห็นด้วย มันมาแบบแปลกๆมันมาแบบแปลกๆ ผมก็เลยไม่อยากจะไปเถียง เพื่อการเอาชนะกัน แต่ผมทำเพียงเสนอจากมุมมองของผม ด้วยเหตุด้วยผล ท่านฟังแล้วอย่างน้อยที่สุด รับรู้ ต่อขึ้นมาคือรับรู้แล้วก็ยอมรับว่ามันก็เป็นอย่างนี้นะ เขาเสนอมาว่ามันมีเป้าหมายแบบนี้นะ รับรู้แล้วยอมรับ ยอมรับแบบเห็นด้วย ยอมรับแบบเฉยๆ หรือยอมรับแบบไม่เห็นด้วย ก็ตามสบายครับ แต่ละท่านเลย ไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน ส่วนตัวผมบอกได้จากตรงนี้เลยว่า สิ่งที่ผมจะเสนอ ผมจะ ไม่ทำในลักษณะ การโต้วาทีเพื่อเอาชนะกัน ผมว่า เราควรจะ เปิดกว้าง โดย เป็นตัวเองที่แท้จริง โดยเฉพาะชาวพุทธ ต้องรู้จักตัวเองที่แท้จริง ก่อนที่เราจะเปิดกว้างเราต้องรู้จักตัวเราเองที่แท้จริง จากตรงนั้นจึงจะเมตตาและเปิดกว้างได้ ส่วนเพื่อนชาวไทยที่ไม่ใช่ชาวพุทธ เขาได้เห็นได้ฟัง รับรู้ แล้วเขาจะยอมรับอ๋อมันเป็นแบบนี้นะ ส่วนเขาจะ เห็นด้วย เฉยๆหรือไม่เห็นด้วย ไม่ว่ากันเลยครับ พวกเราชาวพุทธไม่ว่า อันนี้เป็นระดับที่สอง ระดับ ยอมรับ นะฮะ ความสำคัญของระดับนี้คือ ในเชิง การปฏิบัติเนี่ย ผมคาดหวังว่า ชาวพุทธทุกคน จะมาสู่ ระดับนี้ จะเป็นกลุ่มคนเป้าหมายที่อยู่ในระดับนี้ อันนี้เป็นความคาดหวัง และ ผมยังคาดหวังว่า คนที่ไม่ใช่ชาวพุทธทุกคน คนไทยทุกคนที่ไม่ใช่ชาวพุทธ จะได้ฟังรับรู้เรื่องการสืบพระศาสนาแล้ว ยอมรับ ว่าเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ ทุกคนเช่นเดียวกัน ทำไมผมคาดหวังแบบนี้ เพราะว่า กลุ่มคนเป้าหมายสองกลุ่มนี้เป็นกลุ่มพื้นฐาน ยิ่งฐานเราแน่น คือเราสามัคคีกัน เราเดินไปสู่เป้าหมายเดียวกัน มันจะเข้มแข็ง มันจะมั่นคง มันจะมีพลังมาก <coughs> เหมือนนิทานที่เราอาจจะเคยได้ยินตอนเด็กๆ ที่พ่อสอนลูก ไม้ไผ่ก้านเดียว เอามาหัก ใครก็หักมันได้ เอามารวมกันแต่ละก้านแต่ละก้านแต่ละก้าน รวมกันเป็นหนึ่งกำ หักให้ตายก็หักไม่ได้ นี่คือความสำคัญของระดับรับรู้และยอมรับที่ผมอยากจริงๆ อยากเห็นว่ามันครอบคลุมไปถึงคนไทยทุกคน แต่อย่างน้อยที่สุดในระดับยอมรับนี้ ขอให้ชาวพุทธทุกคนยอมรับเถอะครับว่าบ้านเมืองเรา ประเทศไทยของเรา คนไทย เราปรารถนา เรามีเป้าหมายที่จะสืบพระศาสนาให้ครบ 5,000 ปี วันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ สวัสดีครับ